หนุ่มใหญ่ยโสธรวิ่งพิสูจน์รักแท้ขอสาวแต่งงานค่ะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรี ขาล่องใต้แยกเข้าเมืองชะอำหัวหิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายสุเทพล้อมจิตอายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวจังหวัดยโสธร ได้วิ่งไปตามหารักแท้ขอแต่งงานกับนางธนภาเขียวอ่อนอายุ ห้าสิบหก ปี ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ แปด ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลทุ่งว่า อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันวาเลนไทน์ตามที่ทั้งสองคนได้พูดคุยตกลงสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีนายปัญญาทับทิมหินอายุ ยี่สิบ ปีหลานชาย พร้อมรถจักรยานยนต์นำเต็นท์เสื้อผ้าผ้าห่มจำนวนหนึ่งติดตามมาดูแลนายสุเทพด้วยนายสุเทพกล่าวว่าตนไปเจอสาวคนหนึ่งใน ติ๊กต็อก ชื่อคุณยุ จากนั้นตนได้ติดต่อพูดคุยกับคุณยุมาประมาณ ห้า เดือนแล้ว ก่อนที่จะขอเขาแต่งงานแต่ยุได้ตอบกลับมาว่า ให้ตนทำยังไงก็ได้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ตนจึงตอบไปว่าถ้าจะเอาแบบนั้นตนก็จะทำให้ โดยตนจะพิสูจน์ตัวเองและจะให้ผู้อื่นรับรู้รับทราบไปด้วย จึงตัดสินใจออกวิ่งจากจังหวัดนครนายกไปขอแต่งงานที่จังหวัดสตูลเพื่อพิสูจน์ตนเอง ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเตรียมตัวก่อนวิ่ง สาม เดือน โดยจะวิ่งวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลระยะเวลา หนึ่ง เดือน โดยเริ่มออกวิ่งตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม จากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลมุ่งหน้าไปจังหวัดสตูลให้ได้ภายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สำหรับการวิ่งและพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้ ตนอยากให้เป็นบทเรียนกับคู่รักคู่อื่นๆ อยากให้รู้ว่าความรักนั้นมีความหมายมาก และสื่อให้เห็นว่าคนที่กำลังทะเลาะกันมีปัญหากัน หรือถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายและฆ่ากันตามที่เป็นข่าวนั้น ตนไม่อยากให้มีความรุนแรงกับความรักเกิดขึ้นอีกหากอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็พาไปส่งคืนพ่อแม่เขาหรือควรพูดคุยกับเขาดีๆ สำหรับความยากลำบากในการเดินทาง ตนว่าไม่ยากเพราะเคยฝึกเดินมาแบบนี้อยู่แล้ว วันนี้เดินได้แล้วประมาณ สามร้อย กิโลเมตร เข้าวันที่ เจ็ด ของการเดินทาง ส่วนเรื่องที่พักค่ำไหนกางเต็นท์นอนนั่น หรือพักตามข้างทาง บางครั้งก็มีเพื่อนๆที่ติดตามใน ติ๊กต็อก ที่ทราบข่าวมารับไปพักที่บ้านตามริมทางบ้างก่อนหน้านี้ ตนทำอาชีพนักวิทยุ ก่อนไม่ประสบความสำเร็จมีหนี้สินนับสิบล้าน ซึ่งตอนนั้นหาความรักจากใครไม่ได้ แต่หนี้สินก็ต้องใช้ตนจึงต้องแสดงความเป็นนักสู้ของตัวเอง เพื่อที่จะใช้หนี้ให้หมด ตนจึงค้นหาบุคคลที่อยู่ในโซเชียลว่ามีใครที่พอจะเป็นคู่ชีวิตเดินไปด้วยกันได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้ถูกหลอกมามาก มีอยู่คำหนึ่งที่คุณยุพูดกับตนก่อนที่ตนจะตัดสินใจออกวิ่งไปขอแต่งงานในครั้งนี้ว่า ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีเงินมา ขอแค่พิสูจน์ใจตัวเองว่ารักเขาจริงไหมและเป็นคนมีสัจจะไหมแค่นั้นพอ ตนจึงตัดสินใจวิ่งจากนครนายกไปขอคุณยุแต่งงานที่จังหวัดสตูล โดยวันพรุ่งนี้นายสุเทพจะออกวิ่งไปตามถนนสายบายพาสชะอำไปอำเภอหัวหินและอำเภอปราณบุรี เพื่อมุ่งหน้าลงใต้ที่จังหวัดสตูลต่อไป
ก็คือผมไปเจอสาวคนหนึ่งใน ติ๊กต็อก นะครับ แล้วทีเนี้ยก็เลยคุยกันมาสักระยะหนึ่ง แล้วเขาก็ถามเรื่องราวของความมั่นใจนั่นแหละ เขาก็บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้แสดงถึงความ ถึงความรักและก็ให้เขามั่นใจว่า เราจะไม่ เราจะทำไม่ให้เขาผิดหวัง คือความเป็นตัวตนของเราอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นถ้าจะพิสูจน์กันอย่างนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้รับรู้รับทราบไปด้วยเลยว่า ผมจะวิ่งครั้งนี้เพื่อความรักจริงๆเพื่อพิสูจน์ตัวเองจริงๆผมก็วิ่งจากนครนายกนะครับไปที่สตูล นะครับเบื้องต้นก็คือที่ที่สตูลที่แจ้งมานะครับผมก็เช็ค เช็คพิกัดเลยว่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเศษนี่แหละ ผมก็เริ่มต้นจาก สิบสี่ มกรานะครับจากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชน แล้วก็วิ่งไปสิ้นสุดที่สตูลนะครับจังหวัดสตูลก็จะประมาณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ต้องให้ทัน เป็นการพิสูจน์รักแท้นะครับเพราะว่าวัยของเราเป็นวัยที่แบบ บั้นปลายของชีวิตไม่ต้องการอะไรนอกจากการเดินทางไปด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันไม่ต้องการเรื่องอความรักกับความใคร่มันต้องแยกออกก่อน นะครับคือเราต้องการความรักจริงๆไม่ต้องการความใคร่ นะครับการเดินทางวันนี้เป็นวันที่เจ็ดครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ มกรานะครับมาถึงวันนี้ก็วันที่เจ็ด
แล้วพักที่ไหนกินยังไง
บางทีก็พักตามข้างทางอย่างนี้แล้วแต่แล้วแต่จังหวะแต่ส่วนมากก็มีแต่ ทีมงานเขาเขาดูจาก ใน TikTok ดูจากไอ สื่อต่างๆเขาเห็นเขาก็จะโทรหาว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เดี๋ยวจะให้คนไปรับนะอย่างเงี้ยคือ
เราไปพักที่บ้านบ้างเขาจัดหาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่